เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Night Crows ครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนนะครับผมเรียกว่าวิธีการปั๊มเพชรแบบถูกกฎหมายอ่าหัวข้อนี้น่าสนใจกันไหมล่ะก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับผมสามารถ donate Seed นะครับ support Seed มาให้กันได้นะครับสำหรับอ่าเกม Night Crows นะครับผมก็จริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของคอนเทนต์นี้หรือเปล่านะครับก็ เอ่อเป็นคอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าพ่อค้าส่วนใหญ่ ไม่อยากให้ ผู้เล่นส่วนมากรู้นะครับคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่จะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ความเข้าใจในตลาดสูงพอสมควรนะครับแต่มันไม่ได้ยากเกินไปถ้าคุณทำตามผมเพราะว่า process อะไรที่ยากๆนะครับผมสรุปและย่อยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับถามว่าวิธีการปั๊มเพชรอย่างถูกกฎหมายนะครับถูกกฎเกมและถูกกฎหมายเป็นยังไงนะครับสิ่งนี้ครับผมกระบวนการนี้เรียกว่าการ arbitrage นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือการซื้อมาขายไปเก็งกำไร เพื่อให้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่าผลกำไรนะครับผมที่งอกเงยขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเอ่อสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะปั๊มเพชรมีงบประมาณประมาณหนึ่งแต่อยากจะปั๊มเพชรจะต้องเริ่มจากตรงไหนดีใช่ไหมโอเคให้ทุกคนนะครับเปิดนะครับกระดาน Pindex ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกระดาน Pindex ตรงนี้นะครับเว็บนี้นะครับผม <coughs> เป็นกระดานเทรดของอ่าเว็บ Night Crows นะครับสำหรับการซื้อเหรียญซื้อพาไพลัสซื้อมอริออนอะไรพวกนี้นะครับจะถูกใช้กันตรงนี้นะครับผมแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับผมมีอุปกรณ์อยู่ไม่กี่อย่างครับผมหนึ่งครับเหรียญครอของเรานะครับซึ่งการแลกเหรียญครอเนี่ยช่องอื่นอ่าพวกช่องต่างๆเนี่ยเขาสอนกันอยู่แล้วสามารถไปหาได้เลยนะครับผมวิธีการแลกเอาเงินแลกเป็นเหรียญครออะไรเงี้ยบาบาก็น่าจะมีตามช่องอื่นทั่วไปนะครับผมโอเคครับ เมื่อเรานะครับผมเปิดเว็บนี้มานะครับผมเราก็จะอ่าเห็นว่าเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเท่าไหร่อย่างเช่นโมริออนตอนนี้อ่ะก็คือเท่านี้นะนี่สามเหรียญนะครับหนึ่งโมริออนเนี่ยเออหนึ่งเหรียญโมริออนนะครับจะได้โมริออนสิบก้อนนะครับแบบนี้อย่างที่มันบอกนะครับก็เราก็ดูดีๆว่ามีอะไรบ้างนะครับย้ำนะครับว่าราคานะครับความผันผวน ของตลาดแต่ละเซิร์ฟเวอร์ไม่เท่ากันนะครับผม โอเค เมื่อเรามีอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับผม เรานะครับก็จะต้องมีตัวช่วยในการคำนวณ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างนะครับผม อะไรที่ยากๆผมทำให้พวกคุณเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงแค่คลิกเข้าไปในเว็บนี้นะครับ เว็บนี้จะเป็นตัวคำนวณเขาเรียกว่า indicator อ่า ตัวคำนวณให้เสร็จสรรพทุกอย่างเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถคลิกได้นะครับใน description ข้างล่างนะครับของคลิปนี้นะครับ โอเค ถามว่าไอ้ตัวนี้นะครับทำยังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปทีละ step นะครับ ไม่ต้องห่วงสบายๆนะครับผม โอเค ช่องแรกนะครับ ช่องแรกคือหัวข้อ crawl ครับผม ก็ให้เราใส่นะครับ เช่น Boleon ตอนนี้คือ สี่จุดหนึ่งห้า ใช่ไหม เราก็ใส่ไปแบบนี้ครับ สี่จุดหนึ่งห้า นะครับผม Diamond เนี่ย ถามว่า Diamond ตัวนี้เอามาจากไหน Diamond ตัวนี้ครับผมเอามาจากราคาตลาดปัจจุบันนะครับ สมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ย อ่ะ ผมตีให้สัก ห้าสิบ ก็ได้ อ่ะ สมมุติว่า Boleon เซิร์ฟผมเนี่ย อยู่ที่ ห้าสิบ ใช่ไหม หนึ่ง Boleon สี่จุดหนึ่งห้า เนี่ย เท่ากับ สิบ ลูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ศูนย์เข้าไป หนึ่ง ตัว ใช่ไหม เพราะว่ามันแลกออกมาแล้วเราจะได้ Boleon สิบ ลูก นะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าลูกละ ห้าสิบ เราก็ใส่ไป ห้าร้อย ก็คือเอาง่ายๆคือเอาตัว ตัวของ Boleon ราคาปัจจุบันเนี่ยคูณ สิบ เข้าไป ก็จะเท่ากับเท่านี้นะครับ Amount ก็คือ amount เนี่ย ประมาณว่าจำนวนของเหรียญนะครับผมที่ใส่เข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราแลกมา Boleon มา อ่าสองเหรียญนะครับสองเหรียญ Boleon นะครับผม ก็ใส่ราคาเข้าไปนะครับ ตามที่ อ่าตัวนี้กำหนด และ profit คือกำไรครับกำไรนะครับจะคิดตามเพชรนะครับ แสดงว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราแลกมา Boleon นะครับในราคา สี่จุดหนึ่งห้า นะครับผม แล้วเราเอามาขายในตลาดนะครับ ลูกละ ห้าสิบ นะครับ สิบ ลูกก็ ห้าร้อย ใช่ไหม อ่าในจำนวน หนึ่ง เหรียญนะครับ Boleon เราจะได้กำไรก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ราคานี้นะครับผม หัก ภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนั่นเอง นี่คือ percentage หรือว่า margin กำไรของเราก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองหกเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ต่อไปครับเรานะครับในฐานะนักลงทุนนะ เราก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรคุ้มค่ากับเราที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของเราณปัจจุบัน โอเค ผมจะไล่ไปทีละอันเลยนะครับ เกียร์นะครับก็ ห้าสิบสองจุดเก้า นะครับอ่ะทำทุกคนทำตามผมได้เลยนะ ห้าสิบสองจุดเก้า นะครับ หรือว่าทำตามราคาตามที่เว็บนะครับ หน้ากระดานเทรดมันบอกนะครับผม อันนี้จำนวนอ่า เท่าไหร่เราก็ไปดูนะครับ ก็จะเป็น ฟันเฟืองใช่ไหม เราไปดูที่วัตถุดิบ นะครับ อะไรบินความประณีตสูงนะครับ ตอนนี้ขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เพชรใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลย จริงๆเราสามารถที่จะคำนวณราคา น้อยๆไปก่อนก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบใส่ไป หกพันห้าร้อย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วรีบขายไปให้มันเร็วๆนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องตัดราคานะครับ ชาวบ้านเขา อย่างเช่นเคสนี้ผมจะขายอยู่ที่แค่ ชิ้นละ หกพัน นะครับ เห็นไหม จำนวนหนึ่งนะครับ ราคากำไรของเรานะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เพชรนั่นเอง อ่า ง่ายไหมอ่ะ ลองทำตามกันดูนะครับ อันนี้ อ่า ตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูง อยู่ที่เท่าไหร่นะ เราไปดูกัน เมื่อกี้ผม มันต้องอยู่ข้างบนปะโทษที ตาเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน เก้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ เรามาดูกันว่า อ่า หกพันเก้าร้อย อ่ะ ผมขายไปเลย หกพัน อ่ะ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ได้ อย่างโปรโมท ไปดูกันว่าราคาโปรโมทอยู่ที่ ห้าสิบห้า ครอใส่เข้าไปเลย ห้าสิบห้า ปึ๊บ กำไรจะอยู่ที่ สองพัน สิบเอ็ด อันนี้คือขนาดกำไรหักแล้วนะ หักทุกอย่างแล้วก็คือยังกำไรอยู่นะครับสำหรับ เหรียญตาโปรโมทนะครับผม อ่ะ เรามาดู tier นะครับผม tier น้ำตาเยือกแข็งนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ขายที่ สี่พันสี่ร้อย อ่ะ ผมจะขายอยู่ที่ สี่พัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า margin ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบสองจุดเก้า ปึ๊บ กำไรถ้าสมมติว่าเราแลกมานะครับผม เราก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ อ่า โอเค feather นะครับ อ่า หนึ่งนะ อยู่ที่ สิบห้าจุดสองสาม ไปครับ สิบห้าจุดสองสาม ชิ้นส่วนท้องฟ้าคราม นะครับ อ่ะ ผมขายเลย สองพัน ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ พาไพรัสตอนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ไป ยี่สิบจุดหนึ่ง ทีนี้เราไปดูว่าพาไพรัสตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า อันนี้แลกออกมาได้สิบชิ้นนะครับ เราก็ต้องคูณเข้าไปนะครับ คูณสิบเข้าไปนะ ผมขายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เลยอะ ถูกๆ ก็คือขายอยู่ที่ สองพันสามร้อย เพชรนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ ทุกคนก็จะรู้แล้วว่า ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ใคร เซิร์ฟเวอร์คุณ ใช่ไหม แลกอะไรออกมาแล้วมีโอกาส ขาย ได้กำไรเยอะที่สุด นะครับ ก็ให้ดูนะครับ อย่าดูตรง profit ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ดูช่องนี้ percentage หรือว่า margin นะครับ เราจะรู้ว่าถ้าวันนี้เราแลกอะไรมาแล้วเรา จะ ขายอะไรและได้กำไรเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ นี่เลยเทคนิคนี้ผมบอกเลยว่า พ่อค้าหลายคนไม่อยากให้ ผู้เล่น ธรรมดาธรรมดาทราบนะครับ อ่า นี่เลยครับเทคนิคนี้เอามาแชร์เป็นไงกันบ้าง สมมุติว่าคุณซื้อมาแล้ว วิธีซื้อใช่ไหมครับ วิธีซื้อนะครับ ก็จริงๆมันมีหลาย หลายช่องแล้วแหละสอนเนาะก็แค่เข้ามาสมมุติว่าคุณอยากได้โมริออนใช่ไหมครับ ก็แค่มาตรงนี้นะครับ คุณกด Market นะครับ ใส่ราคาใช่ไหม อ่า Market Crawl เท่าไหร่เนาะอ่าใส่ราคาเข้าไปคุณอยากได้กี่ crawl ตอนนี้ราคาอยู่ที่ อ่ะ สี่จุด หนึ่งสี่ อย่างนี้อ่ะเท่ากับหนึ่งโมริออน นะแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณอยากอยากกำหนด limit ของมัน ใช่ไหมคุณก็แค่ต้องมาที่ อ่า limit ครับ นี่ สี่จุดสี่จุดหนึ่งสี่ นี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้โมริออน สองก้อน ใช่ไหมคุณก็แค่เปิดเครื่องคิดเลขของคุณออกมาครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็น สี่จุดหนึ่งสี่ คูณสองนะครับ ก็จะเป็น แปดจุดสองแปด นะครับ คุณก็แค่ใส่ตรงนี้เข้าไป แปดจุดสองแปด ปุ๊บนะครับ จากนั้นครับผมก็กดซื้อ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าช่องหลายๆช่องเขาสอนแล้วแหละเนาะผมจะไม่สอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ง่ายๆนะครับสำหรับการปั๊มเพชรนะครับ ปั๊มเพชรแบบถูกกฎหมายนะครับเฮ้ไม่โดนแบนแน่นอนวิธีนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้ามีประโยชน์ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็มีสาระแบบนี้ก็ สนับสนุนด้วยการส่ง Seed ให้กันได้นะครับ วันนี้ คอนเทนต์นะครับพรีชีพต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย